เทิดจำรูญทูลจำรัสพิพัฒน์เกล้า พระนางเจ้าสิริกิติ์วิสิฐสยาม เฉลิมพระชนมพรรษาสง่างาม เรืองอร่ามขัตติยศปรากฏไกล อัญเชิญพรหมโพธิญาณประสานสวัสดิ์ เพ็ญร่มฉัตรวัชราภรณ์บวรสมัย เกษมสันต์ขวัญประชาแม่ฟ้าไทย ร้อยดวงใจเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยอธิการบดี และบุคลากร มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง